สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้านออนเดอะเวครับ ตอนนี้อยู่ที่ นครพนมครับ ออกงานออกมารถบ่ได้งานตั้งหลายโอ้ยเบิ่งครับ เต็มทีบเลยรถมีอยู่เป็น10แต่งาน3คัน พอสิพาไปมาทีมงาน เลาะชมครัวข้างหางของแต่ละทีมงานครับ อันนี้ทีมงานเอกรัฐ พี่ก๊อตสวัสดีสวัสดีหน่อยพี่ก๊อตทักทายหน่อยทักทายหน่อยโอ้นี่ครับ FC เพิ่น พระเอกเก่า แต่แกไปลุยหินเหิมน้ำกันสุดแรกๆดังแล้วดังแล้ว เดี๋ยวสิพาไปอีกเดี๋ยวสิพาไปลุยหินเหิมอีก ไปชมบรรยากาศยามเช้าๆครับช่วงที่ว่า รถอยู่นี่เนี่ยรองานทีมงานนั่นทีมงานนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังกินกันครับไปครับป้าบาทนี่พาไปส้มครับ นี่เป็นรถด่วนเนาะโอ้ย รถด่วนเวียดนามครับ ระหว่างล้อข้ามประเทศเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จับกลุ่มกันเฮ็ดกับกลุ่มกับเขาครับ แต่ละทีมงานเพิ่นเนี่ยครับ เดี๋ยว ก็มีบางขั้นก็มีแม่บ้านมานำครับ บางขั้นก็มาคนเดียวคือจังขั้นนี่เพิ่นว่าเพิ่นมาผู้เดียว กินผู้เดียวแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวแต่เนาะครับผู้ละคนก็มักหมู่ผู้ละคนก็มักสันโดษครับ <laughs> ตรงนี้ก็สิเป็นอีกทีมงานหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้เดี๋ยวจะไปทักทายเพิ่น ทักทายทีมงานครับ อ๋อสวัสดีครับ ในหยังกินเนาะครับเนาะ
ต้มไก่ครับ
เฮ้ยก็เป็นตาเสียแท้ อันใส่อีหยังมานี่
พริกแดงครับ
กระทิงแดงโอ้จักมือเหรอครับเนี่ย
มอเตอร์มาเลยราคามันเนี่ย
รอคามือนี้เนาะโอ้ย สุดยอดเลยติดรถไว้ทุกคันเลยแม่นบ่ครับเพื่อครัวเครื่องของเครื่องครัวนี่
เป็นบางขั้นครับ
เป็นบางขั้นแต่ว่าเขาก็เอาของเขาบ่มีทีมงานบ่ครับเนี่ย กินผู้เดียวเลย
บอครับ กินผู้เดียวเลยครับ ยุคนี้มันต้องกินผู้เดียวเงินมันจังเหลือตัวครับ
<laughs> แม่นบ่
แม่นครับ กินหลายคนมันหลายเรื่องหลายเล่าตัว
โอ้สูตรใดนี่ใส่น้ำปลาแดกพร้อม
อันนี้สูตรอีสานมันเท่านี้นะครับ
ขอบางเนี่ยนะครับเด้อ
ครับ
อัดไก่ไปได้มาแต่ใส่ครับหรือเขาเตรียมไว้เลยแม่นบ่
เตรียมมาโนนมีตู้เย็นครับ
บ่โอ้อันนี้ของเพิ่นนี่มันเป็นตู้เย็นเนาะเขาแพ็คไว้เลยนี่แพ็คใส่นี่ไว้เลยพวกเอาของอาหารเนี่ย
ครับ
ขอมันได้บ้างนี่ครับ
ได้ครับได้
โอ้เดี๋ยวมันก็ครับ โอ้ครบเลยตัวนี้พวกข่าตะไคร้เครื่องปรุงเนาะ
ครับหาน้ำแข็งอยู่เนี่ยซื้ออาหารไปอีก
กับข้าวสดกับข้าวสดโอ้ สุดยอดครับสุดยอด
น้ำแข็ง
น้ำแข็งมาพอดีน้ำแข็งเพื่อกะสิแพ็กน้ำแข็งใส่อีกเนาะได้จักมือนี่ถ้าใส่น้ำแข็งตุถังหนึ่งเนี่ย
ไอ้โดนอยู่ครับ
สอบหนึ่ง
ไอ้โดนอยู่
พอ 3-4 มือมันได้อยู่บ่ครับ
ถ้าอาการหนาวสิมันก็อาทิตย์หนึงพุ่นละ
อาทิตย์หนึ่งน่ะน้ำแข็งต่อสอบเนี่ย
สองถุงต้องใส่สองถุง
ต้องใส่2ถุงจะสิเต็ม แพ็กไปเลยครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวพาไปรออีกข้างในอยู่ครับ นี่ก็จะเป็นอีกทีมงานหนึ่งครับ อ๋อ นี่อีกทีมงานหนึ่ง <laughs> ไปยังป๋า
ฮะ
ยังเนี่ยโอ้นี่ก็อันนี้มันกันทีมงานหนึ่งเนาะ
โอ้ยเก็บมัน เชือกไว้
ว่าเตรียมเข้าไปข้างในบ่ครับเนี่ย
ครับ
ไปลงกระทิงแดงบ่กระทิงแดงคือกันบ่
แต่ทิ้งแดง
อ๋อนี่อีกทีมงานหนึ่ง
อันนี้รถเพิ่นเสีย
รถพัเสียบ่เพราะว่าผมก็ใจเด้ตัวนี้กินกลางทางเลยมา
เออ พระเจ้าจะมาสอบมวยมันไปบ่ได้
ว่า
รถไต่
รถไต
ตายก็ได้
ได้ยังกี่เขาครับมื้อนี้
ไว้ทอดขี้ปม
บ่ป๊อดอีกขั้วหนึ่งครับ
เชี่ยมึงแม่ เชี่ยมึงแม่มันหนักโดนแล้วมันบ่แซ่บ
รถเสียรถเสีย
มันบ่แม่นว่าล่ะบ่แม่นตัวละบาทพุ่นบ่
แม่นมันนั่นมันบ่แซ่บมันโดน
ซื้อมาแต่ไสครับเนี่ยญี่ปุ่นนี่
2 เดือนเขาจะเอามาฝาก2 เดือน
มาเมืองอีกทีมงาน พวกข้างหางเพิ่นครับ เพิ่นได้หยังกินกัน โอ้อันนี้ เครื่องครัวนี่ติดรถแบบอันนี้เลยตัวนี้แบบสำเร็จเลยตัวนี้ ขออนุญาตเด้อครับขออนุญาตเด้อ ขออนุญาต ป๊อดนี่มาทานเลยบ่ได้ยกลงเลยแม่นบ่แบบนี้
บ่
อ๋อ เขาใส่ไว้จังซี่เลย เอาตู้เย็นบ่มีบ่ตัวนี้
ตู้เย็นบ่ทันได้ซื้อห้องแต่ขึ้นรถใหม่
ขึ้นรถไหม
ขึ้นรถเปลี่ยนคันใหม่
อ๋อ มันสายหล่องเนาะเขาก็ต้องเตรียม
แจกปลาให้ไม่สม
อุปกรณ์ครบเลย มื้อนี้ได้ยังกินข้าวมื้อนี้
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา
ใส่ปลา
บ่
นี่สุดยอดครับสุดยอด นี่เกี่ยวอีกโอ้สุดยอดเลยครับมันต้องติดไว้เนาะครับเนาะ มีสูตรอันนั้นเลยเด้ น้อยนักหน่อยนะที่ผมมีแบบเครื่องครัวเนาะครับเนาะ ก็ติดไว้ วันนี้ลูกพี่เขาถ่ายมื้อนี้ผมหมู่ผมสิก้อยเนื้อเด้อมื้อนี้
นี่ยศสูตรแจกเลย
คุณครับอีกฝั่งหนึ่งทางคุณครับ ลูกพี่เขาถ่ายก้อยเนื้อไปก้อยเนื้อแล้วก็ <laughs> ไปครับบาดนีพาไปเบิ่งก้อยเนื้อครับ สูตรของทีมงานเอกลักษณ์เฮาบาดนี่ ครับนี่ลูกพี่ของเฮาครับมื้อนี้ให้ลูกพี่เฮ็ดให้กิน เราจังบ่ตีเรามาตี
ซอยซอย
น่ะใส่ปั๊บรถ
เนี่ย มึงก็ว่ามึงกี่แทงซอยฉันโอ้ยตายแล้ว
ครับ <laughs> ก่อยใส่ก็ได้ มีอย่างแน่ในเนื้อเขาแบบใดเนี่ย
นี่
อันไหนสิซอยอันไหนสิออม
อันนี้ซอย
ซอย อันนี้อ้อมบ่ นี่ทีมงานของเรากับขั้วหน่อยๆมักร่วมหมู่
ซอย
<laughs> อยู่ผู้เดียวบ่ได้มันวังเวง
อันนี้ก่อน
ไปแล้วอยู่ในไลน์ว่า175ไปเติมน้ำมัน
พอคางนะ
วัด
น่านมันจังเป็นสวนมันซิมไม่อยู่
ไหนเขาถามมันเดี๋ยวคือเลี้ยวแท้ว่ะ
ก็บ่ขมบ่ขม
เออ 175เติมน้ำมันที่ปั๊ม
จาง
นั่นได้จิ้มเด้มีแต่มึง
จางจาง
การ
จิ้มเนี่ย
เอาเจ้าซิมมึงเจ้าซิมมึง
มึง
เจ้าไป
นั่นเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ เอาเจ้าใส่อันนั้นเพี้ยหรอบ่ จางจางหลายเติบ
ของท่านภาพเนี่ยไปล่างรถบอกแล้วมันก็แล่นเอง
ใส่เกียร์
รถมันกันล่างรถมันแกงค่อยมันบ่ได้
วิธีการใส่ก้อยเนี่ยต้องใส่เกียร์ครับบ่ต้องใส่น้ำปลามันแซ่บ
ผมใจหอกแล้วเนี่ยผมรถคัน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มันบ่เหลือบอกกันเนี่ย
บีบแกใส่ว่าไงพันท่านได้พ่อใหญ่หำท่านได้เก็บสายเอา
ทั้งกินทั้งขัว
พอแล่นยืนเพื่อน 85น่ะ
ทั้งดิบทั้งสุกครับผู้ว่ากินดิบก็ต้องกินสุก
พอจอดรถแอกพ่อใหญ่หำ
ขัวให้เพิ่นก่อน
โอ้ น้ำก้นไว้ว่าท่านเอาพ่อใหญ่หานี่ อันนี้
เรียบร้อยแล้วครับบ้านเนี่ยพี่น้องมากินข้าวกันครับบ้านก้อยเนี่ย
กินแล้ว
เราตัว
เฮ็ดรถ
เอา
ก้อยเนื้อขัวเนื้อ
เอาไปแต่ท้ายใกล้ปานนั้นทีเดียวนี่กว้างอ่ะ
ขัวขึ้นอ้อม มาครับพี่น้องที่เขาต้องกันครับนี่แหละทีมงานเรา <laughs> เดี๋ยวเฝ้ากินเราไอ้จะว่าไปหาปลาควัน บ่มีเวียกสองมือเราบ่ได้งาน
หาปากความขี่มายังมันติดขอบรถมันอยู่เบิดมือละมือเนี่ย
ประหยัดเด้อ
มาครับมาครับพี่น้องกินข้าวกันครับ
เชิญ
เอาเมียมัน
ไปยังไงพี่กวัดเป็นไง ไม่ รสชาติ ผ่านมาผ่าน
ผ่านสุดยอด
เพลงฮกจือว่ะผ่านจะว่าจังไดครับสองฝีมือ
ผ่านน้ำข้าวมัน
ฝีมือผมจ้อยบักยางคักเลยแต่ว่าลูกพี่แล้วมาซูมมือเปิดที่หลัง
ลองมือกันดูนะ ยังเดือด
เอาลุงน้องครับยังไงลูก
เขาท่าปานเรียก
ครับยังไงลูก
ซื้อมาจาก2 โลผมสิกินคำใหญ่ๆให้เบิ่ง
อันตองมือ
เอาขึ้นมา
มันหน่อยบ่กล้ากินครับยายเจ๋
บอก
กินข้าวยังไงตัวกินข้าวยังไงโซ่ตัว
ยันมันเบิดก่อนเขานี่แล้ว
เอาซี่เนี่ยซี่เนี่ยกินข้าวยังไงโซ่ตัว
กินยังครับยังไงวะ
นี่ มึงก็ไปร้อยเอ็ดดูอยู่มึงกับชั้นดีมึงไปแวะร้านลุงรวดเพชรต้องใช้น่ะมึงอ่ะ
บ่
ของใคร พาสปอร์ตเต็มเลยเนี่ยมันนี่จะไปอุบลใช่ไหม
ของข่อยของข่อยของข่อยเรียบร้อยครับการกินกินแค่เอี่ยมคนเฮาครับ กินหลายบ่
วันนี้จะไปทำพาสปอร์ต
คือว่าเอี่ยมก็ว่า
ประมาณ
ก็แบบนี้
สมัย
ของเขาขึ้นแบบ
เบา
ไว้นี่เหรอ
โอ้จะเอาเข้าไปด้วยพวกนี้มันจะข้ามได้ไง
ลูกพี่เอี่ยมก็ว่า
เอาไปให้ทะเบียนก็ได้เลยมั้งเอาไปไว้
ต้องไปให้เอาเพชรอย่างเดียว
บรรยากาศหน้าด่าน นครพนมก็จะได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
เอา
การกินน้ำโซ่ซอยเหลือเจ้าของครอบครัวไปครอบครัวมันทีมงานไปทีมงานมัน
น้ำยังน้ำกินนี่ น้ำกินป่ะนี่ ไม่รู้ไม่รู้ แม่นบ้านน้ำกินป่ะนี่
ทีมงานหมู่ผมก็เรียบร้อยบัดนี้
กี่คันยางไปรถ
ตอนนี้ก็สิหารองาน
กินไปเถอะมันใส่ๆไปนั่นน่ะ
หาเวียกเฮ็ด เพื่อผมมีเวียกผู้บ่มีเวียกก็นอนเว้น ครับช่วงค่ำๆแรงๆหมดแล้วครับจักสิได้งานจักสิได้บ่ได้ดอกรถหลายหลายมา ครับอยู่ กำพูดเต็มเลย ครับผมคลิปนี้ผมมีอย่างไรนะครับพาเลาะเมืองส้มบรรยากาศ ยามเช้าการ ให้กับพงกับเขาอยู่ข้างรถข้างแล้วคนแต่ละทีมงานเพิ่นเนาะครับเนาะ ทีมงานหนูผมก็สิได้ประมาณนี้เนาะ ไปแล้วครับผมพอกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ